ต่างๆ ที่พี่กุ้งแจ้งไว้และวันนี้
ค่ะ
ยังมีรุ่นพี่นะครับ
ค่ะ
นางงามหลายๆท่านด้วยนะครับ อีกสักครู่นะครับเราจะได้ทำความรู้จักว่าในปีนี้ท่านคณะกรรมการของเรามีใครกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ครบแล้วนะคะทั้งหมด 30 หมายเลขนะคะ เพื่อที่จะคัดเลือกให้เหลือ 15 หมายเลขนะคะ แต่ละหมายเลขนั้นได้ชมความสวยความงามให้เราได้ชมกันแล้วเป็นที่เรียบร้อย และช่วงนี้นะคะเราจะพบกับผู้เข้าประกวดเทพีสงกรานต์เชียงใหม่นะคะ ทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้พิจารณากันค่ะ พร้อมกับส่งกำลังใจจากตำแหน่งขวัญใจมหาชน Popular Vote นั่นเองค่ะ
So ladies and gentlemen, give them a big applause once again to welcome all the beautiful ladies that will come up here on the stage. And don't forget right now, if you like anyone, do not just sit at your place. You can walk around here because on the left-hand side of the stage, there will be a flower that you can give to all the beautiful ladies here. Just only 100 baht. That will be 5 marks. And that person who won this award, popular vote, she will be able to pass to the final round tomorrow.
ค่ะทั้งหมดนะคะสำหรับ 30 หมายเลขด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมายเลขใดที่คุณชื่นชอบส่งกำลังใจได้เลยค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ให้เวลานี้สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ที่จะส่งตำแหน่งขวัญใจ มหาชนค่ะมาได้เลยค่ะ หมายเลขใดก็ได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกจะมามอบด้วยตัวเอง เว้นระยะห่างได้นะคะ ไปเลือกซื้อได้แล้วเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่นะคะนำมามอบให้สำหรับสาวงามตามหมายเลขที่ท่านชื่นชอบได้เลยนะคะ ค่ะเรียนเชิญได้เลยค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะ คณะกรรมการก็จะได้ชมความสวยความงามนะคะ ได้อย่างถ้วนถี่นิดนึงนะคะค่ะสาวงามอาจจะขยับตัวเล็กน้อยนะคะ ถอยๆลงมานิดนึง เพราะเนื่องมาจากว่าต้องตกไฟค่ะ
ครับผม
<laughs> ต้องได้ไฟพอดิบพอดีนะคะ หน้าตาจะได้แบบว่าสวยสดใสขยับพื้นที่ให้เพื่อนๆนิดนึงนะคะค่ะขยับพื้นที่ให้เพื่อนๆนิดนึงค่ะอย่าลืมหมายเลข
ต้องยืนให้พอดี สำหรับดอกไม้เตรียมพร้อมได้เลยนะครับ ดอกไม้ท่านใดที่ซื้อไว้แล้วนะครับ เตรียมความพร้อมไว้ได้เลยนะครับ อีกสักครู่นะครับ เราจะเปิดโอกาสให้กับทุกๆท่านที่อยู่บริเวณด้านหน้าเวทีนะครับ
ค่ะ
ได้นำดอกไม้มามอบให้กับสาวงามที่ท่านชื่นชอบนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะขอความกรุณานิดนึงนะคะเมื่อสักครู่นี้ยังไม่จบนะคะหมายเลขค่ะหมายเลขของผู้เข้าประกวดนะคะให้คณะกรรมการได้ชมกันเลยนะคะเพื่อที่จะได้พิจารณานะคะว่าเอ๊ะหมายเลขไหนถูกตาถูกใจนะคะเกณฑ์ของการตัดสินในครั้งนี้ก็จะมีทั้งเรื่องของรูปร่างนะคะสัดส่วนบุคลิกท่าทางการเดินค่ะ
ครับนอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังจะพิจารณาจากความสวยงามครับ
ค่ะ
รูปร่างและก็ใบหน้านะครับ
ค่ะ
รวมถึงปฏิภาณไหวพริบของผู้เข้าประกวดแต่ละหมายเลขอีกด้วยนะครับ
ค่ะและก็การตัดสินของคณะกรรมการนั้นนะคะถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะคะซึ่งคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติในการตัดสินครั้งนี้ก็จะมีทั้งผู้ทรงคุณวุฒิจากส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนแล้วก็สื่อมวลชนด้วยนะคะตอนนี้มาได้เลยค่ะดูเหงาๆนิดนึงนะคะดอกไม้ นะคะ ส่งกำลังใจให้ได้นะคะ ตอนนี้ค่ะ
เดินมาข้างหน้าได้เลยนะครับ
ก็
หมายเลขอะไรนะครับ โชว์ป้ายหมายเลขนะครับ หมายเลข 3 นะครับ เรียนเชิญเลยครับ หมายเลข 3 รับช่อดอกไม้
ฝั่งด้านนี้ ได้เลยนะคะ ด้านหน้าเวทีก็ได้นะคะ หมายเลข 3 เชิญค่ะ รับดอกไม้เลยค่ะ หมายเลข 3 นางสาวนภาพร เยสกูค่ะ รับแล้วนะคะ
มีอีกเยอะเลยนะครับ ในช่วงนี้เห็นหลาย
ค่ะ
ๆท่านอายๆอยู่นะครับ ไม่ต้องอายนะครับเดินขึ้นมาได้เลย
ใช่ค่ะ